สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะครับ ในหัวข้อ พระแม่อุมาอยากจะสื่ออะไรหรืออยากจะพูดอะไรกับคุณนะครับ ขอบารมีพระแม่อุมานะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงส่งพลังงานนะให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับทราบ ให้คุณได้สื่อสารกับองค์พระแม่อุมานะครับสำหรับคนที่ศรัทธาสำหรับคนที่เชื่อมั่นสำหรับคนที่ศรัทธาในองค์แม่ ขอให้องค์แม่ พระแม่อุมา ประสิทธิประทานพรให้กับทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะระลึกถึงองค์พระแม่อุมา ขอให้ท่านสถิตถึงดวงจิตดวงใจตัวคุณนะครับ ผมจะมีไพ่ทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ ไพ่ทั้งสี่กองนี้เป็นสาร เป็นคำพูด เป็นสิ่งที่พระแม่พยายามจะบ่งบอกคุณมาโดยตลอดนะครับ คุณเห็นไพ่ใบไหนรู้สึกถูกชะตาเหมือน เป็นพลังงานที่ดึงดูดให้กับตัวคุณ ให้คุณเลือกเพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะครับ และกองนั้นจะเป็นคำที่พระแม่จะสื่อสารกับตัวคุณนั่นเองสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นสะพานบุญ พระแม่มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นบุญที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะครับ เอ่อ เป็นพลังงานที่คุณมีพลังงานที่เคยมีภพมีชาติ มีการเกิด มีการดับ มีการร่วมสร้าง ร่วมบุญ ร่วมบารมีกับองค์พระแม่อุมานะครับ เอ่อ ท่านคอยช่วยเหลือคุณ ท่านคอยปกปักรักษาคุณ ท่านเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะครับ เอ่อ เวลาคุณทำอะไรก็ตามนะ ให้คุณระลึกถึงท่านอยู่เสมอๆเนี่ย จะช่วยทำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยดีขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณอย่าจงหลงลืมพระแม่ เพราะเมื่อคุณสร้างบุญสร้างกุศล เพราะเมื่อคุณทำคุณงามความดี หรือคุณตกทุกข์ คุณมีปัญหาในชีวิต เพียงแค่คุณนึกถึงท่าน ท่านก็เสด็จลงมาช่วยเหลือทุกคนแล้วนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ พลังงานไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความกลัวขึ้นเป็นเก้าดาบนะเก้าดาบลุงบอกในเรื่องของสิ่งที่คุณพยายามจะปฏิเสธนะความทุกข์ปฏิเสธความผิดพลาดหรือหากในช่วงนี้คุณมีการไปขอพรกับองค์พระแม่นะท่านบอกอย่ากลัวไปเลยนะท่านคอยช่วยเหลืออยู่หรือสิ่งที่คุณขอหรือสิ่งที่คุณอธิษฐานนะมันจะสำเร็จผลอย่าเพิ่งอะไรอาวรณ์อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกังวล ทุกๆอย่างมีเวลาเป็นของมันเองจงเปิดตามองไปข้างหน้าและสู้กับสิ่งต่างๆที่เข้ามาด้วยแรงกายด้วยแรงใจพระแม่นี่แหละจะส่งพลังงานให้คุณมีความกล้าส่งพลังงานเอาชนะความกลัวนะเพราะพลังงานของพระแม่สังเกตเห็นไหมท่านขี่เสือนะพลังงานทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะได้ทุกเรื่องเมื่อคุณมีพระแม่เป็นพลังใจนะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่ยานโลกจะว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นความสุขและไพ่ขึ้นทำบุญมาไพ่ขึ้นเป็นสะพานบุญดังนั้นในช่วงนี้นะสิ่งที่คุณทำได้มันคือเรื่องของการสร้างกุศลนะมันคือเรื่องของการสร้างบุญนะละเว้นความชั่วนะครับเพื่อจะส่งเสริมให้คุณมีบารมีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อยู่กับตัวเองพัฒนาตัวเองรวมไปถึงการทำสมาธินะหรือใครที่ฝึกฝนจักระใครที่สนใจเรื่องจักระเนี่ยคุณต้องล้างจักระในตัวเองเนี่ยให้ใสสะอาดทั้งหมดเจ็ดจักระนะหรือถ้าหากคุณไม่เดินสายทางจักระคุณก็ทำสมาธินะทำจิตใจให้สงบที่สุดนะครับละในเรื่องของสิ่งที่เป็นความทุกข์ในจิตในใจเรื่องอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นมาแล้วอย่ากลัวอย่ากกังวลเอาดวงจิตเอาพลังงานจากท่านเพื่อจะสร้างความกล้าเอาชนะความกลัวนะและทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยคุณงามความดีของตัวคุณที่คุณได้สรรได้สร้างและบารมีของพระแม่ก็จะคุ้มครองตัวคุณจงคุณจงมีความเชื่อมั่นนะครับว่าพระแม่จะอยู่เคียงข้างคุณพระแม่จะไม่ทอดทิ้งคุณนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทุกอย่างจะผ่านพ้นผ่านไปได้ด้วยดีมาดูซิว่าพระแม่นะครับอยากจะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลี อีกหนึ่งภาคของพระแม่อุมานะครับ เป็นภาคสายปราบ ปราบในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี ปราบคนที่ อาฆาตร้าย ปราบคนที่คิดไม่ดี ทำให้คุณรู้สึกกลัวกังวล ในช่วงนี้ถ้าหากคุณมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม ให้คุณระลึกถึงท่าน ไม่ใช่ว่าคุณจะให้พระแม่ไปทำร้ายใคร แต่พระแม่จะดลบันดาลหรือส่งพลังงานนะ ดันสิ่งที่ไม่ดีออกไป ให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆหรือส่งพลังงานความกล้าให้คุณสามารถจะก้าวข้ามสิ่งที่เลวร้ายไปได้ ทำให้คุณ ไม่ต้องมานั่งทนทุกข์ต่อสู้จิตใจที่มีความกลัวมีความกังวลและมีความกล้า นะและสู้ฝ่าฟันไปข้างหน้าได้นะครับพลังงานพระแม่จะช่วยหนุนนำคุณเองนะไพ่ขึ้นเติมแต่ง หากใครมีรูปเคารพเนี่ยมาไพ่ขึ้นเติมแต่งนะครับก็ให้ไหว้ให้สวดมนต์อยู่ เป็นนิจ สวดมนต์บ่อยๆนะสวดบทองค์ท่านก็ได้นะหรือ เอ่อคุณนั่งสมาธิ คุณเจริญจิตเจริญภาวนาเนี่ยไพ่แนะนำมาเนี่ยดูดูสินะมีการทั้งการให้ทานนะรักษาศีลเจริญจิตภาวนานะครับไพ่ขึ้นครบมากนะให้คุณทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีตัวเองเยอะๆมันจะช่วยหนุนนำดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นอะไรที่ว่าแย่อะไรที่ว่าไม่ดี จะกลับร้ายกลายเป็นดีเหมือนพลิกฝ่ามือนะมันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะ จะเชื่อหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าหรือเปล่าที่จะประสบความสำเร็จที่จะต่อสู้ หรือที่จะเชื่อมั่นในองค์พระแม่อุมานั่นเองดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ดูแลนะ โอ้ไพ่ตรงเนี้ยใบเนี้ยบ่งบอกเลยนะว่า คุณมีพระแม่อุมาเนี่ยท่านดูแลตั้งแต่คุณเกิดเนี่ยท่านดูแลคุณมานะท่านส่งคุณมาหรือคุณมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับองค์พระแม่แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องเอามายึดไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้คุณต้องเป็นอัตตาแต่เพียงแค่ให้คุณได้รับรู้ ว่าคุณยังมีเทพเทวาที่คอยปกปักรักษาคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือที่คอยสร้างหรือการส่งพลังงานการส่ง ความกล้า การดูแลการรักษานะครับการรอดพ้นในเรื่องของวิบากกรรม นะรอดพ้นในสิ่งที่ไม่ดีนะถึงแม้ว่าพระแม่จะช่วยเรื่องของกรรมนะที่มันเกิดจากการทำตัวคุณในอดีตไม่ได้แต่พระแม่ก็จะอยู่เคียงข้างคุณ พระแม่ก็จะ ส่งพลังงานดีๆให้กับตัวคุณให้คุณเนี่ยสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปได้นะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่จะว่าอย่างไรบ้างนะครับ พระแม่อยากจะสื่อสารอะไรคุณอีกดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune ไพ่ขึ้นเป็นชีวิตลิขิตเองนะพระแม่ บอกว่าให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นใน สิ่งที่มัน เกื้อหนุนกัน ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำดีก็ได้ดีคุณทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาคุณ นะชีวิตคุณลิขิตเองทั้งนั้นเลยถึงแม้คุณมีพระแม่อยู่หากคุณทำไม่ดีพระแม่ก็ต้องลงดาบพระแม่ก็ต้องจัดการพระแม่ก็ต้องสั่งสอนเหมือนแม่ ดูแลลูกเหมือนแม่สั่งสอนลูกไม่คุณไม่ได้เหนือไปกว่าใครเลยนะแต่ คุณเองก็เป็นคนธรรมดาคุณเองก็ต้องเลือกชีวิตที่ดีหากคุณทำดีพระแม่ส่งเสริมหากคุณทำสิ่งที่ดีพระแม่ช่วยเหลือในทุกเรื่องในทุกอย่างขอจงยึดมั่นในคุณงามความดีเพราะชีวิตคุณต้องลิขิตเองนะครับ ไพ่ยานโรคไหว้อะไรเพิ่มเติมดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นแก้อาถรรพ์นะครับสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีเนี่ยพระแม่ช่วยเหลือตลอดนะไม่ว่าคุณจะโดนศาสตร์มืดโดนเกี่ยวกับ เวทมนต์คาถา นะเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำนะพระแม่ช่วยเหลือแล้วนะครับหากคุณมีสิ่งนี้ขอให้คุณรับรู้ว่าไม่มีอะไรที่ทำร้ายคุณได้นะแต่สิ่งสำคัญคืออะไรสิ่งสำคัญคุณต้องมีศีลมีธรรมอยู่ในศีลห้านี่แหละเหมือนเป็นเกราะป้องกันนะให้คุณ ไม่เจอเรื่องที่แย่ๆไม่เจอเรื่องที่ไม่ดีหรือใครที่คิดร้ายอาฆาตร้ายกับตัวคุณเนี่ยก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับไพ่ขึ้นเป็นตัดขาดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ทำร้ายคุณได้นะ หากคุณมีความดีในตัวเอง และอะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ต้องตัดขาดนะปล่อยวางซะบ้างไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของการกระทำนะทุกๆอย่างพระแม่ท่านเห็นหมด ท่านดูหมดเนี่ยท่านเป็นเหมือนพลังงานของจักรวาลนะท่านเป็นพลังงานที่คอยจัดสรรคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนตัวคุณอันนี้อยู่แต่อยู่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องเชื่อมั่น นะแล้วก็ทำหน้าที่ในชีวิตตัวคุณให้ได้ดีนะเมื่อพระแม่เห็นถึงการกระทำตัวคุณ ท่านก็จะช่วยเหลือตัวคุณด้วยนะครับดูซิว่าองค์พระแม่จะเตือนอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเบื้องหลังท่านขออยู่เบื้องหลังนะ ท่านคอย มองคุณอยู่เสมอๆนะเบื้องหลังเห็นไหมนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรทุกๆอย่างท่านเห็นหมดท่านรู้หมดดีก็โอเคเห็นไม่ดีก็เห็นนะครับนั้นทำอะไรก็จงมีความ เกรงกลัวอืมเกรงกลัวต่อการกระทำตัวเองนะหรือหากทำคิดจะทำอะไรบางอย่างที่มันผิดศีลไปทำเนี่ยก็ต้องเตือนตัวเองไว้ว่าพระแม่ดูอยู่นะ ไพ่ขึ้นฟูมฟักและท่านจะประคองนะไพ่ขึ้นชัดเจนสุดสุดท้ายนะท่านดูแลคุณเหมือนประดังลูกในไส้นะครับและท่านมองว่าคุณเป็นลูกท่านเสมอไม่ว่าคุณจะดีหรือร้ายก็ตามนะแต่ สิ่งที่คุณทำท่านให้อภัยแล้วนะไพ่นี้บอกบอกว่าท่านให้อภัยแล้วและอะไรที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ ให้ปล่อยวางเสีย ทุกๆอย่างเราเริ่มต้นใหม่ได้ตัดขาดมันไปเรื่องสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วและจงเริ่มต้นใหม่เหมือนเป็นเด็กที่คลอดใหม่เมื่อคุณฟังคลิปนี้แล้ว ให้คุณเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆทำให้พระแม่เห็นและคุณงามความดีที่คุณทำจะส่งผลต่อตัวคุณจะส่งผลต่อคนรอบข้างจะส่งผลต่อโลกใบนี้จะส่งผลต่อจักรวาลแห่งนี้ให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตามมาดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกล่องที่สามนะครับ กล่องที่สามพลังงานนะครับพระแม่ว่าอย่างไร ไพ่คือเป็นไพ่รอคอยนะครับพระแม่มาท่านรอคอยคุณอยู่นะครับ หากคุณ เคยสงสัย นะในเรื่องของพระแม่หากคุณเอ่อยังไม่มั่นใจนะ แล้วคุณ ยังไม่รู้ว่าท่านมีจริงไหม หรือ เอ่อคุณคิดจะ วางแผนจะไปไหว้นะแค่คิด พลังงานเนี้ยมันส่งผลถึงองค์ท่านแล้วท่านรอคอยคุณอยู่ นะ คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่คุณสามารถพิสูจน์กับองค์พระแม่ได้ ว่าท่านมีอยู่จริง นะแล้วมันเป็นพลังงานที่ดึงดูดให้คุณมาพบเจอไพ่ใบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับให้คุณ พิสูจน์ในสิ่งที่ มันเป็นเหมือนพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่คุณไม่ได้เคยพบไม่ได้เคยเจอแต่มันเป็นเหมือนสิ่งที่ต้องเรียนรู้ได้เฉพาะตัวคุณเองเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ที่จะได้พบ ประสบการณ์ที่ได้เจอประสบการณ์ที่ได้รับพลังงานจากท่านท่านรอคอยอยู่แล้วนะคุณจะไปไหว้ที่วัดแขกสีลมก็ได้นะหรือประจำปีเนี่ยมันก็จะมี เอ่อถ้าคุณไปดูปฏิทินนะของทางวัดเออมันจะมีช่วงตุลาจะมีการแห่นะเกี่ยวกับองค์พระแม่อืมคุณก็สามารถที่จะไปร่วมพิธีนะไปสัมผัสพลังงานได้หรือคุณก็ไหว้ที่บ้านก็ได้หรือไม่ได้ไปงานเทศกาลคุณก็ไปที่ไหว้ที่วัดก็ได้ด้วยเช่นกันนะเพราะพระแม่ท่านตามแล้วพระแม่ท่านรอคอยแล้วให้คุณได้ไปไหว้ไปสักการะนะครับไปสัมผัสบารมีของท่านอ่ะมาดูซิว่าท่านจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ไพ่ขึ้นเป็น strength ไพ่ขึ้นเป็นแกร่งนะไพ่ขึ้นเป็นสิงโตนะเอ่อ พลังงานของสิงโตนะเป็นพระแม่ทุรคาอืมพลังงานของนะเป็นพระแม่ขี่สิงโตเลยนะ ดังนั้นนะคุณก็สามารถไปไหว้ได้หนึ่งองค์นะไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ทุรคานะคุณก็ไปไหว้ได้นะครับและองค์ท่านก็จะคอยส่งพลังงานแห่งความเข้มแข็ง strength ความเข้มแข็งไม่ว่าคุณจะร้องไห้ไม่ว่าคุณจะเสียใจไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคในชีวิตใดๆเนี่ยคุณสามารถไปขอรับพลังงานจากท่านเพื่อจะทำให้คุณมีความกล้าที่จะเอาชนะในทุกๆอย่างทุกๆอุปสรรคที่เข้ามาให้คุณเกิดความสำเร็จ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอะไรก็ตามที่คุณหมดหนจนปัญญาใดๆก็ตามเนี่ยไปเล่าให้ท่านฟังได้เออท่านรออยู่นะท่านรอที่จะรับฟังท่านรอที่จะช่วยเหลือตัวคุณอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูซิว่าไพ่ยันนรกไพ่อย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเทวดาประจำตัวอืมจริงๆท่านก็รอนะเพื่อไปเชื่อมนะคล้ายๆเชื่อม ไวไฟ อ่ะอืม นั้นคุณต้องไปหาท่านก่อนท่านก็เป็นเทวดาประจำตัวของตัวคุณเหมือนกันท่านคอรอคอยที่จะช่วยเหลือตัวคุณนะในเรื่องที่คุณร้องขอในเรื่องที่คุณลำบากใจในเรื่องที่คุณทุกข์ใจคุณก็ยังมีท่านอยู่นะท่านคอยช่วยเหลือในทุกเรื่องทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วนะครับที่ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกหาเรียกตามตัวคุณไปนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เป็นเงินเป็นทองนะหากคุณขอในเรื่องเงินคุณก็จะได้เงินหากขอในเรื่องงานคุณก็จะได้เรื่องงานหากขอในเรื่องของความรักคุณก็จะเรื่องของความรักคุณจะสมปรารถนาเหมือนเป็นดังพรสมใจนึกนะนะนะคุณ แล้วก็รวมไปถึงอะไรนะถ้าเราสังเกตไพ่ ไพ่ขึ้นดอกบัวดอกไม้ไปหาท่านมีดอกมนดอกมงดอกไม้ติดไม้ติดมือไปด้วยนะไปไหว้ไปสักการะท่านนะเป็นพวงมาลัยก็ได้หรือถ้าเป็นวัดแขกสีลมเขาก็จะมีเป็นถาดเอ่อเขาจะมีเอ่อทุกอย่างพร้อมให้อยู่แล้วคุณสามารถบูชาที่วัดก็ได้หรือคุณจะซื้อพวงมาลัยอ่าไปถวายท่านเพิ่มเติมก็ได้ทั้งหน้าวัดก็มีขายเนาะหรือเตรียมไปเองก็ได้ก็ตามสะดวกของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับอ่ะไพ่จะเตือนไว้อย่างไรบ้างหรือองค์พระแม่อุมาจะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นกับดักอืมนะกับดักชีวิตเจอเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรก็ตามเนี่ย ให้พระแม่ช่วยแก้นะให้พระแม่ช่วยชี้ทางนะให้พระแม่ให้ประทานพรกับตัวคุณนะให้พระแม่ส่งพลังงานความกล้าที่จะก้าวข้ามนะหรือเป็นสติให้คุณเนี่ยไม่หลงติดกับดักชีวิตหลงติดกับดักเรื่องของปัญหาชีวิตนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นความเครียดเนี่ยมันเป็นเหมือนกุญแจเป็นปมชีวิตอืมที่มันติดค้างคาจิตใจตัวคุณ กุญแจนั้นอยู่ที่ท่าน ท่านรอคอยที่จะปลดล็อก ท่านรอคอยที่จะช่วยเหลือตัวคุณนะ ท่านรอคอยจะส่งพลังงานให้กับตัวคุณ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องไปหาท่านนะ มันเป็นเหมือน การที่คุณจะ เปิดรับพลังงานจากท่านนะ มันก็ต้องไปรับถึงที่ถึงถิ่น อืม ไม่งั้นมันเป็นการเชื่อมโยงพลังงานที่อยู่กับบ้านมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าคนปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปนะ เราก็ต้องไปหาพลังงานที่มันเหมือนเป็นพลังงานที่จูนกันติด ไม่ใช่ว่าขอพรปุ๊บได้ปั๊บ แต่เป็นการที่คุณไปจูนพลังงานแล้ว คุณมีความเชื่อ คุณมีความศรัทธา คุณมีความกล้า คุณกระทำลงมือทำอย่างเต็มที่ คุณเชื่อมั่นในองค์พระแม่อุมา และความสำเร็จก็จะ อยู่กับตัวคุณ อยู่กับการกระทำของตัวคุณ นั่นเอง ดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดี เป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับกองที่สี่นะครับ คนที่เลือกกองที่สี่เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นธรรมาคาขึ้นนะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าพระแม่ ประทานพรนะ พระแม่ สนับสนุน พระแม่ ช่วยเหลือ พระแม่ เรียกหาด้วย เออนะ คือมันเป็นเหมือนแบบว่าหากใครที่ไปขอพระแม่มาสดๆร้อนๆเลย หรือในช่วงระยะนี้ หรือกำลังจะไปเนี่ย พระแม่รอคอยจะให้พรนะ หรือไปขอแล้วคุณจะได้รับพรนั้น ไปขอเรื่องใดคุณก็จะได้รับในเร็ววันนะ ในสิ่งที่เอ่ออะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้ เออ ท่านจะคอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เคียงข้างคุณนะครับ อ่ะ มาดูซิว่า ท่านอยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ก่อน ไพ่ขึ้นเป็นเก้าถ้วยนะครับ พลังงานที่เป็นความอบอุ่น อืม เป็นพลังงานของการที่ท่านน่ะโอบอุ้ม ท่านเป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านเป็นเหมือนทั้งแม่ เป็นเหมือนทั้งพ่อ เป็นเหมือนทุกๆอย่างนะ ที่คอยโอบอุ้มคุณ เป็นพลังใจให้กับตัวคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ไม่สบายใจอะไรก็ตามเนี่ย ท่านคอยช่วยเหลืออยู่นะ เพียงแค่คุณระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ท่านก็จะไม่ทอดทิ้ง ใครทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะ มาดูซิว่า ไพ่ยานโรคจะว่าอย่างไรเพิ่มเติม อืม ไพ่เด้งมาเลยนะ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานเสริมความงามนะ มันเป็นเหมือนกับ อืม การที่คุณ อยู่ในศีลธรรมใส่เสื้อขาวเห็นไหมการทำความงามให้เกิดขึ้นทางกาย วาจาแล้วก็ใจนะครับมันเป็นเหมือนพลังงานที่พระแม่ท่านอยากให้คุณทำท่านอยากให้คุณมีความบริสุทธิ์นะไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่บริสุทธิ์ แต่เป็นพลังงานที่คุณควรที่จะทำต่อต่อไปทำดีแล้วก็ทำต่อไปหากมีบกพร่องเรื่องใดก็ปรับแก้ให้เรียบร้อยเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือน ศีลที่คุ้มครองใจศีลที่คุ้มครองชีวิตและศีลจะทำให้คุณมีเงินมีทองศีลจะทำให้มีผู้คนนับถือเชิดหน้าชูตาคุณมากยิ่งขึ้นเป็นพลังงานที่คุณสามารถสร้างขึ้นเองและมีองค์พระแม่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นวาจารุนแรงไพ่ใบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งภาคอ่าถ้าเราตีความไพ่ใบนี้นะเป็นเหมือนพระแม่กาลีคุณสามารถไปไหว้พระแม่กาลีเพิ่มเติมได้ด้วยนะ รวมไปถึงเรื่องของพลังงานของการที่ต้องระวังเรื่องคำพูด พูดกับใครมันเหมือนเป็นวาจาสิทธิ์ พูดกับใครมันเป็นเหมือนดาบสองคมที่ทิ่มแทงตัวเองด้วยมันเป็นสองอย่างดังนั้นเนี่ยการที่คุณระมัดระวังสำรวมกายวาจาใจตัวคุณให้ดีนะมันจะช่วยทำให้สิ่งดีๆเนี่ยมัน มาหาตัวคุณด้วยนะไม่ไม่สร้างศัตรูกับใครด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องวาจาสิทธิ์ด้วยบางทีมันเผลอเรอบางทีพลังงานขององค์พระแม่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเวลาจะพูดอะไรกับใครเนี่ยมันเหมือนพลั้งเผลอพูดไปแล้วมันเกิดขึ้นจริงนะมันเป็นพลังงานที่มันแทรกเข้ามาแต่ไม่ใช่คุณเป็นองค์อะไรนะแต่มันเป็นเหมือนพลังงานที่มันเป็นเหมือนท่านส่งมาแล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าเซนส์เนี่ยเข้ามาหาตัวคุณด้วยและสิ่งนี้มันมาพร้อมกับจิตใจที่คุณต้องสร้างความบริสุทธิ์เพื่อจะรับพลังงานของท่านมานะและเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนำพลังงานเหล่านี้ ให้บังเกิดความสำเร็จอืมให้บังเกิดทรัพย์ให้บังเกิดสิ่งที่มันเกิดความสมหวังนั่นเองอ่ะมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรหรือพระแม่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นดึงดูดนะครับพระแม่อยู่ใกล้คุณนะอืมนะอยู่ใกล้ๆคุณเลยขอให้คุณรับรู้หรือคุณบางครั้งคุณสัมผัสได้ด้วยซ้ำไปนะสำหรับคนมีเซนส์จะสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเหมือนคุณมีใครสักคนเหมือนมีญาติผู้ใหญ่คอยอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือคุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคุณไม่รู้สึกกลัว แต่บางครั้งความที่ไม่รู้สึกกลัวมากเกินไปมันทำให้คุณเนี่ยไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่เอ่ออยากจะสู้อยากจะไฟอยากจะอะไรอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปก็ไม่ดีนะอืมบางสิ่งบางอย่างเอามาใช้เออบางสิ่งบางอย่างเอ่อเอามาพลิกแพลงนะพัฒนาชีวิตสร้างความสุขนะสร้างความสำเร็จนะครับ ไพ่ขึ้นหยุดอืมนะหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีนะหยุดทำสิ่งที่รบกวนผู้อื่นนะไม่ได้แบบคุณทำแบบนั้นนะแต่มันเป็นการที่คุณหยุดดูตัวเองทำสมาธิเสียบ้างสวดมนต์มนต์พระแม่ซะบ้าง นะไปหาพระแม่ซะบ้างนะมันเป็นในเรื่องของการที่หยุดเพื่อที่จะทบทวนเพื่อที่จะสร้างศีลนะให้คุณมีบารมีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลนะเจริญจิตทำสมาธิทำจักระสวดมนต์สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณสามารถควบคุมพลังงานที่ เอ่อล้น นะพลังงานที่คุณสามารถนำไปใช้ให้เกิดความสำเร็จสร้างความสำเร็จหรือทำงานหรือไปเจอผู้คนคุณจะมีพลังอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้แต่คุณจงควบคุมมันควบคุมพลังงานเหล่านี้ควบคุมพลังงานที่ส่งถึง ตัวคุณจากพระแม่และไม่ว่าอะไรก็ตามคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ